เดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรกินที่บ้านมุงกันนะครับ แลนด์มาร์คบ้านมุง อ๋อ นู่นไง ไปไหนอะ ทางเลี้ยวไปไหนอ๋อ แลนด์มาร์คบ้านมุง ทุเรียน นี่โรงเรียนวัดบ้านมุง นี่นะครับ เราเลี้ยวเข้าไป แลนด์มาร์คบ้านมุงเลย อีเกีย เขาไปดูอีเกียกันนะตอนเย็น อุ้ย เกือบไป ส้มตำโคราช อืม มีไก่ย่าง ส้มตำ ไปเดี๋ยวเราเข้าไป ขับรถเล่นหนึ่งรอบ แล้วเราก็วนออกมาหาอะไรกินกัน ก๋วยเตี๋ยวเปิดไหม โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่เปิด โอ้นี่ไง มีสเต็กว่ะ อันนี้อะไรอ่ะ หาอะไรกินที่ไหนได้ โอ้ยชมอีเกียกันตรงนี้ นี่ร้านข้าว ไปเดี๋ยวเราขับรถชมวิวแป๊บนึง บ้านมุงแคมป์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม โอ้ อากาศตอนนี้ บ่ายโมงสิบสี่นะครับ อากาศร้อน ร้อนเลยแหละ อ้าว คันนี้จะไปไหน คันนี้จะไปไหน หลับใช่ไหม นี่ โอ้โห นี่เป็นคาเฟ่นะครับ นี่คนเยอะมาก คนเพียบเลย คอฟฟี่ โอ้ย สวยอ่ะ โอ้ ตรงนี้สวย บ้านนี้ อืม งามครับ สวยงาม โอ้ รีสอร์ทห้องพักอะไรเพียบไปหมดเลยนะ อาหารเช้าอาหารป่าโอ้โหทุ่งนา อันนี้อ่าอันนี้อะไรเนี่ย อะไรล็อกๆเนี่ย ลานกางเต็นท์ อืม ชมแกะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาหรูหราขึ้นเยอะเลยเนาะ
อืม ที่นี่เขาหรูหราขึ้นเยอะเลยอะ สถานี แต่นนำเที่ยวอ๋อแต่นนี่มาติดต่อที่นี่ โอ้ ครัวผักบุ้ง กาแฟสดจุดกลางเต็นท์นะครับ อืม ถ้าตอนหน้าหนาวน่าจะอากาศดีนะตอนเย็นๆอะไรเงี้ยน่าจะดี ดีเลยแหละเอาก๋วยเตี๋ยวเรือ โอ้โห ดู ครัวผักบุ้ง ดูน่านอนไหม เป็นภูเขาหินแบบซ้อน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 อะ แบบเป็นแหลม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 อะ สวยมากเลย อันนี้อะไรเนี่ย ยามะนางงู อืม แต่หลายๆที่ก็ปิดกิจการลงไปเหมือนกันนะ นี่ก็ร้านของกิน ทางเข้าน้ำตก เดี๋ยวเราวนกลับเลยแล้วกัน เอ้ย
ไปเลี้ยวข้างหน้านี่ ไม่ไม่ไม่เจริญละ
อืม
คงสิ้นสุดเลยเนาะ
เดี๋ยวเราชมวิวฝั่งขากลับบ้าง อันนี้เราดูจากฝั่ง ตอนขาออกบ้างนะครับ โหตรงนี้นี่บอกเลย ร้อน
นอนดูของ
<laughs> ไม่รู้นอนดูอะไรอ่ะแต่ตอนคืนน่าจะสวยอยู่ดูดาวดูอะไรเงี้ย แต่ตอนกลางวันน่าจะร้อนมาก ที่พักเพียบเลย ชะโงกทัวร์นะครับทุกคนเราพามาชะโงก กาแฟ แต่นำเที่ยว เออนี่คนมาเยอะมากเลยอะที่เนี้ย นี่คนเพียบเลย เดอะล็อกคาเฟ่นะครับตรงนี้ แต่เราไม่ได้แวะ โอ้อันนี้สวย
ทำไมมันสวยจัง
นี่ตรงนี้สวย
ชื่อบ้านอะไร
อืม
อิ่มสุข
อิ่มสุขโอ้โหบ้านอิ่มสุขแนะนำเลย
แต่บ้านที่เรานอนนั่นไง
วันนี้บ้านเรานอนบ้านนี้เราเคยมานอนที่นี่นะครับนี่นี่นี่ตรงนี้ก็สวยในฝั่งนี้สวยแล้วก็ฝั่งนี้สวยเลย อิ่มสุข โหตรงนี้สวยสุดท็อป ฝั่งนี้ก็สวย แต่เมื่อกี้สวยกว่า นามุง นี่เขากินอาหารกัน นามุงคาเฟ่เดี๋ยวเราไปหาก๋วยเตี๋ยวกินง่ายๆก็พอละ
เออไปกินข้าวร้านนั้นดีกว่า ริมผาข้างเขา
นี่คาเฟ่สวัสดีทุกคน